สวัสดีค่ะเพื่อนๆร้านปูนะคะ Leather นะคะปูเครื่องหนังนะคะ จำหน่ายเครื่องหนังอยู่ในพระราชวังบางปะอินนะคะเราไม่ได้ขายปลากัดอย่างเดียวนะคะอาชีพหลักของเราคือขายเครื่องหนังนะคะเราก็จะมีเครื่องหนังจระเข้เครื่องหนังปลากระเบนนะคะสินค้าหลากหลายของเรานะคะขายอยู่ในพระราชวังบางปะอินนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการ สนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะแล้วก็จะมีจำหน่ายหมวกหนังที่คุณปูทำเองนะคะขายดีมากนะคะ ถ้าสีขาวนี้ก็จะเป็นของอเมริกานะคะมีเข็มขัดหนังงูเข็มขัดจระเข้เข็มขัดปลากระเบนนะคะ ก็จะมีให้เพื่อนๆดูนะคะในพระราชวังบางปะอินนะคะลูกค้าปลากัดที่สนใจก็สามารถสั่งได้นะคะเราก็จะมีมีดนะคะ มีดของจังหวัดอุทัยธานีนะคะโอท็อป5ดาวนะคะก็จะมีเขากวางกับเขากระทิงนะคะ เหล็กของเยอรมันนะคะเป็นเหล็กนำเข้านะคะ ตัวนี้มีดดาบก็จะเป็นของหมู่บ้านอรัญญิกนะคะ ก็จะมีให้เพื่อนๆ ดูนะคะว่าเราไม่ได้ มีอาชีพขายปลากัดนะคะแต่อาชีพหลักของเราคือขายเครื่องหนังนะคะขายอยู่ในพระราชวังบางปะอินนะคะก็จะมีกระเป๋าจระเข้นะคะสวยๆ นะคะ ตอนนี้เราก็เซลล์นะคะ 20-50% เลยนะคะ เซลล์ให้ลูกค้าก็มีกระเป๋าสะพายกระเป๋าหนังแท้นะคะกระเป๋าหนังตัวนี้ก็จะเป็นงาน handmade นะคะงานมือ นี้จะเป็นเย็บมือหมดทั้งใบเลยนะคะ ก็จะมีกระเป๋าจระเข้ นะคะเข็มขัดหนังวัวกระเป๋าหนังวัวนะคะ มีให้เพื่อนๆได้เลือกหลากหลายนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจเท้าจระเข้นะคะ กระเป๋านะคะตัวนี้จะเป็นกระเป๋าสตางค์หนังวัวนะคะเป็นสีหิมาลายันนะคะสีนี้ทำยากนะคะจะเป็นสีที่ ทำยากมากแล้วก็สวยนะคะเป็นหนังส่วนท้อง มีให้เลือกหลากหลายมีกระเป๋าสะพายของผู้ชายของผู้หญิงนะคะกระเป๋าปลากระเบน สวยๆนะคะของเราจากฟาร์มโดยตรงนะคะ เข็มขัดหนังงู ก็มีนะคะ แว่นตาก็มีนะคะ อยู่ในตู้นี้ซิคืออะไร จะมีมีด นะคะมีดสำหรับพกพานะคะไฟแช็ก แล้วก็จะมีมีดนะคะของอรัญญิกนะคะจะลงอักขระเรียบร้อยเลยก็จะเป็นสแตนเลสแล้วก็เป็นเหล็กนะคะ
เวลาซื้อปุ๊บก็เอากรรไกรตัดชับกินเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีพวงกุญแจ นะคะเป็นงาน handmade นะคะเป็นรูปสัตว์ ทั้งหลายนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าใส่สตางค์นะคะเป็นรูปสัตว์เป็นกระต่ายเป็นนกเป็นหมูเป็นงัวเป็นช้างมีหลากหลาย แล้วก็แว่นกันแดด หมวกกระเป๋ารองเท้าเข็มขัด
ตักอะไรอ่ะ
นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเงียบๆ สนใจแวะเข้ามาดูนะคะ หรือสั่งก็ได้นะคะ สนใจท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ร้านปูเครื่องหนังนะคะ ในพระราชวังบางปะอินค่ะ สวัสดีค่ะ